สวัสดีชาวลองรถทุกคนครับ วันนี้เรามากับรถ Lotus EMEYA S นะ คันนี้ EMEYA จะมี สาม ตัวให้เลือกครับ จะมี EMEYA เฉยๆ ไม่มีรหัสเลย EMEYA S แล้วก็ EMEYA R ซึ่ง EMEYA R เนี่ยจะมี เก้าร้อยห้า แรงม้าเหมือนกับตัว Eletre R ที่เราเคยรีวิวเนาะวันนี้เราเอาเป็นรหัส S มาครับ ถามว่าทำไมเป็น S จะบอกว่าน้องอ่ะไม่ต้องถึง เก้าร้อยห้า แรงม้าหรอก หกร้อยสาม แรงม้าครับ กับแรงบิดอีก เจ็ดร้อยสิบ นิวตันเมตร มหาศาลแล้วสำหรับการใช้งานชีวิตประจำวัน แล้วก็ศูนย์ถึงร้อยครับ สี่จุดหนึ่งห้า วิ แล้วดูหน้าตาสวยมาก น้องเป็นรถ sport GT ที่แบบว่าเฮ้ยสวยจริงๆ คันนี้จะบอกว่าเขาวางตัวเป็น sport GT ไฟฟ้าที่เป็นรถ อี วี แบบ GT สี่ ประตูที่เรียกว่าเร็วที่สุดในโลกครับ แล้วก็นี่เห็นไหม ความเป็นสีเหลืองของเขาจะเรียกว่า Solar Yellow ครับ สีนี้สดใสสวยงามเพิ่มเงินอีกแสนสี่ถามว่าคุ้มไหม คือถ้าซื้อรถแบบนี้เล่นสีแบบนี้ไปเลยครับ สวยมากๆ ให้ดูด้านหน้าครับ ความโฉบเฉี่ยวของเขา ตาของเขาไฟเนี่ยจะเป็นแบบ สอง ชั้นเป็น แอล อี ดี นะ แล้วถามว่ามีไฟแค่นี้ใช่ไหม ไม่ใช่ มีตรงนี้อีกครับ นี่ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เขาจะสามารถเปิดปิดแล้วก็หลบเลี่ยง สมมุติว่าถ้ามีรถสวนมาเราเปิดไฟสูงอยู่เงี้ยเขาจะดับได้ครับ แล้วก็ตรงของไฟพวกนี้สามารถปรับเลี้ยวตามพวงมาลัยได้ด้วย ชิ้นหน้าครับออกแบบมาสวยแบบสวยสุดๆเลย ตรงเนี้ยลิ้นเนี้ยเราสามารถที่จะ config ให้กลายเป็นตัวของคาร์บอนได้ ตรงนี้คุ้นๆไหม ตัวของชัตเตอร์ครับ ตัวของชัตเตอร์ที่เป็นรังผึ้งหกเหลี่ยมอย่างเงี้ย หน้าตาน้องจะคล้ายๆกับตัวของ Eletre เนาะ ก็จะเอาไว้เปิดปิดเพื่อให้ลมเข้าหรือว่าลมไม่เข้าตามแต่ความเร็วครับ ให้มันเหมาะสม แล้วก็กล้อง กล้องนี่คือแบบมีรอบคันเพียบเลย ครั้งนี้โลโก้ของ Lotus เนี่ยเราสามารถจะ config ได้ละ ซึ่งถ้าเรา config ให้เป็นสีเหลืองดำหรือสีอะไรก็แล้วแต่ ด้านข้างครับ ดุมล้อทั้งสี่เนี่ยก็จะเปลี่ยนตรงนี้ตามไปด้วย มาดูด้านหน้าอีกทีก่อนดีกว่า ด้านหน้าของเขาอะตรงเนี้ยเขาจะมีช่องระบายอากาศซึ่งใหญ่ใหญ่มากๆตามสไตล์ Lotus เลย แต่สิ่งที่แตกต่างไปกับตัวของ Eletre ก็คือฝานี่ครับเขาจะไม่มีตัวของระบายอากาศที่ช้อนขึ้นมาตรงนี้แล้วพุ่งไปข้างบนละ เพราะว่าคันนี้น้องจะไม่ใช่ตัว เอส ยู วี แบบ Eletre น้องจะเป็น EMEYA ซึ่งมีความเป็น GT ครับ น้องเตี้ยอยู่แล้ว แค่นี้คือพอแล้ว แต่ว่าด้านบนครับเขาจะเล่นตัวนี้เป็น two-tone มาให้ ซึ่งพอเราเลือกเป็นสีเหลืองใช่ไหมแล้วตัดเป็นสีดำมันสวยมาก มันเหมือนกระจกมองข้างตรงนี้ที่มาเป็นสีดำเงาครับ แล้วก็กระจกด้านบนที่เป็น glass roof ทั้งบานเนี่ยเป็นสีดำเหมือนกัน ตรงกลางจะมี LiDAR ครับ ซึ่งทำงานร่วมกันกับกล้องรอบคัน แล้วก็นี่สองอันนี้ด้วย ปึ๊บปึ๊บ ให้ดูล้อ ล้อคันนี้เป็นล้อ standard นะ ไม่ได้ config เพิ่ม ไม่ได้เปลี่ยนลาย ไม่ได้เปลี่ยนไซส์ standard ของเขาอ่ะมาไซส์ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ แล้วก็มากับไซส์สองหกห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ดครับสำหรับยางด้านหน้านะ จะบอกว่าชอบล้ออ่ะ มันเป็นสีเงินห้าก้าน ถ้าสมมุติว่าไม่มีไอตัวตบปิดตรงเนี้ย ซึ่งเป็นลอนๆ แล้วก็มีคลื่นระบายอากาศ มันเป็นห้าก้านล้วนๆน่ะ น่าจะสวยกว่านี้ แล้วก็จะได้โชว์เบรกสีแดงนี้ด้วย แต่ว่าเข้าใจแหละ อันเนี้ยเป็นเรื่องของ Aerodynamic ครับ คือเขาจะมีช่องนี้ไว้ระบายลม ก็เป็นเรื่องของระยะทางที่ได้เพิ่มมาเนาะ แล้วก็ก้ามเบรกครับ เบรกจะเป็นเบรกหก pot ก้ามเบรกเนี่ยจะมีมาให้เลือกคือสีแดงกับสีดำ ถ้าจะเอาสีเขียวเนี่ยเสียตังค์เพิ่มครับ ซุ้มล้อทำมาสวยมากๆ ด้านข้างครับ ไล่ขึ้นมาทางนี้ นี่ มือจับของเขาจะราบเรียบไปกับตัวของประตูเลย แล้วก็ถ้าเราเอาคีย์การ์ดมาแตะตรงนี้ ปุ๊บ แตะแน่นๆเลยนะ นี่เขาก็จะยืดออกมาครับ พอเราเปิดออกมาสิ่งที่ชอบเลย นอกจากตัวของ plate ที่เขียนว่า EMEYA แล้ว มันจะมีตรงนี้ครับ กระจก กระจกทั้ง สี่ บานเลย จะเป็นแบบ สอง ชั้น เก็บเสียงคือดีมากครับ และไม่ใช่แค่ตัวของบานหน้านะ ที่ชอบอีกอย่างนึงคือนี่ บานหลังตัดขอบมาอย่างนี้ แล้วก็เป็น สอง ชั้น คือ สอง ชั้นหมดเลย ที่ให้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของ soft close ครับ เราปิดแตะไปแค่นี้เองนะ ปึ๊บ น้องก็จะแก๊กเข้าไปครับ แล้วก็ถ้าเราแตะไอตัวการ์ดนี้ ปึ๊บ เขาก็จะล็อกหุบเข้าไปครับ ทั้งตัวของมือจับ แล้วก็ตัวของกระจกมองข้างด้วย ให้ดูด้านข้างมาเต็มๆ ทรงเขาสวยมาก เป็น Sport GT แบบ สี่ ประตูครับ ที่เป็นท้ายลาดนะ ชายด้านล่างจะเป็นสีดำเงาครับ จะเป็นแบบ gloss black นะ แล้วก็ไม่ใช่ตัวของคาร์บอน ล้อหลังครับ ไซส์เนี่ยจะเป็น ยี่สิบเอ็ด เหมือนข้างหน้า แต่ว่าน่าจะกว้างกว่าเยอะเลย คือจะเป็น สามศูนย์ห้า สามห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ครับ ยางที่ให้มาก็เป็น Pirelli P ศูนย์ เนาะ แล้วก็ก้ามเบรกสีแดงเหมือนกัน คันนี้จะเป็นมอเตอร์คู่ครับ ท้ายครับ ท้ายน้องจะเป็นแบบท้ายลาดนะ คือเขาเป็น sport GT ก็จริงครับ สี่ ประตู แต่ว่าตัวเขายาวมาก คือ ห้า เมตรกว่า ด้านท้ายนี่ ไฟท้ายอยู่ไหน ไฟท้ายคือตรงนี้เลย เป็นบั้งมาแบบนี้เลยครับ แล้วก็แถบเนี้ยจะเป็นไฟท้ายทั้งเส้นเลยครับ โลโก้ตรงกลางเขียนว่าโลตัสจะเป็นสีเงินนะ อยากได้สีดำก็สามารถ config ได้ครับ แต่ว่าต้องเพิ่มเงิน ช่องระบายอากาศตรงนี้จะคล้ายๆกับตัวของเอเลต้าคือใหญ่โตมโหฬารมากๆ แล้วก็ให้ดูท้ายเต็มๆ น้องสวยมากอ่ะ ข้างบนเขาจะเป็นหลังคากระจกเป็น glass roof ทั้งบาน ตัดเป็นสีดำมาแล้วก็ตัดกับตัวถังสีเหลืองครับ ไฟท้ายเป็นแบบนี้ แล้วก็ชายล่าง diffuser ที่ให้มาเป็นแบบนี้ครับ สวยมาก แน่นอนคันนี้เป็นรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นไม่มีท่อไอเสียครับ แล้วก็มาดูด้านท้ายกัน จริงๆอ่ะน้องสามารถจะเตะเปิดได้ แล้วก็จะสามารถล้วงเปิดตรงนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เราใช้คีย์การ์ด ซึ่งไอตัวคีย์การ์ดเนี่ยมันจะเป็นตัวสำรอง มันจะไม่ใช่ตัวของกุญแจหลัก ฉะนั้นเราต้องมาแตะนี้ก่อน พอแตะเสร็จปุ๊บ น้องก็จะปลดล็อกครับ แล้วเขาก็จะโชว์นิดหน่อย สปอยเลอร์ตัวเองขึ้นมาอย่างนี้ นี่ เขายกขึ้นมาเป็นปีกสองชั้นอย่างนี้นะ ฮึบ อ่ะ มาลองเปิดดูกันว่าท้ายเขาเป็นยังไงมั่ง นี่ สำหรับรถท้ายลาด ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่จริง ก็วัสดุที่ให้มาในการบุอันนี้คือแบบว่าดีครับ ดีมากๆเลย ดีต่อมือมากๆ แล้วก็ตรงนี้จะมีผ้าในการบังสายตาเป็นผ้าอ่อนมาให้นะ แต่ว่าจะบอกว่าตัวนี้ของเขาอะวางของได้กว้างได้ใหญ่จริง แต่ว่าความสูงของเขาอะถ้าวางที่เป็นของแนวตั้งอาจจะลำบากหน่อยครับ เพราะว่าน้องเป็นท้ายลาดนะ แล้วก็ระวังนิดนึงครับ เวลาเขาเปิดขึ้นไปอะมันอาจจะสูงถึงเกือบเกือบสองเมตร ฉะนั้นห้างบางห้างที่ไม่ได้เป็นมิตรกับรถที่สูงนัก ก็ต้องระวังน้องจะไปฟาดข้างบนครับ แล้วก็ฝานี้จะเป็นฝาชาร์จ แตะครับ เขาจะเลื่อนตัวมาอย่างนี้ การสไลด์ของเขาคือแบบ smooth มาก แล้วก็ถ้าจะปิดก็คือกดปิดตรงนี้ เขาจะปิดมาแบบเนียบเนียบเนียนๆแบบนี้เลย นี่ให้ดูนี้อย่างอย่างหนึ่ง เขาจะเป็นเหมือนแบบมีความเป็น muscle หน่อยเห็นปะตรงนี้ที่ไล่ไปรอบๆอย่างเงี้ย เฮ้ยสวยคือเส้นสายของเขาอะออกมาแบบคือสวยมากแล้วก็ตรงนี้ครับ จะโป่งนูนขึ้นมา ตรงซุ้มล้อหน้า จะบอกว่าคันนี้เพียงพอต่อการใช้งาน เรียกว่าเกินพอดีกว่า เพราะว่าเขามากับม้าทั้งหมด หกร้อยสาม ตัวครับ กับแรงบิดอีก เจ็ดร้อยสิบ นิวตันเมตร อันนี้คือมาคือมามหาศาลละศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาแค่ สี่จุดหนึ่งห้า วิครับ Top speed เคลมเอาไว้ว่าวิ่งได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถามว่าพอไหม อย่าไปวิ่งหาเลย เกินพอละ แล้วก็ระยะทางครับที่ทำได้จะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรครับ อันนี้จะเป็นระยะทางตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี เนาะ แล้วก็ความจุแบตครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง คันนี้เป็นมอเตอร์คู่อย่างที่บอก อ่ะ เดี๋ยวไปลองดูภายในว่าคันนี้มีอะไรมั่ง มิติตัวถัง กว้าง สองพัน กับ ห้า มิลลิเมตร ยาว ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ มิลลิเมตร และมีน้ำหนักรถ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม
อ่าตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บน Lotus EMEYA S แล้วครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังระหว่างขับ อันเนี้ยไม่ใช่การลองขับ เพราะว่าคันเนี้ยสีนี้คันนี้เลยอะเราลองขับในสนามมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็กดเต็มที่จนยางจะหัวโล้นละ แล้ววันนี้ก็ฝนตกค่อนข้างหนักก็จะขับแบบช้าๆหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ก็ให้ฟังเสียงไฟเลี้ยว เสียงน้องน่ารักมากอ่ะ ให้ดูการตกแต่งภายในครับ รวมๆจะคล้ายกันกับตัวของ e l e t a ที่เราเคยรีวิวเนาะ แล้วก็ให้ดูตรงนี้ เสา A เขาหุ้มเป็นตัว Alcantara มาคือแบบว่างานดีมากนุ่มมือมากๆครับ แล้วก็ตัวนี้ S จะได้ลำโพงของ เคฟ เหมือนกัน สิบห้า ตัว แต่จุดที่แตกต่างเห็นไหมลวดลายของเขาอ่ะจะแตกต่างกับตอนที่เรารีวิวตัว e l e t a เนาะ ตัวของลวดลายอ่ะมันจะสวยขึ้นครับ แล้วก็ข้อดีครับของการซื้อรุ่น S ก็คือจะได้ตัวของ carbon pack ตกแต่งมา คือตัวแผงข้างแล้วก็นี่ตรงกลาง ทั้งแผงนี่เลยจะเป็นตัวของคาร์บอนครับ สวยมาก ส่วนตัวพวงมาลัยครับ ถ้าอยากได้ตัวของก้านนี้ที่เป็นคาร์บอน จะต้องจ่ายเพิ่มนะ ก็คือจะเป็นก้านนี้ แล้วก็จะเป็นตัวของหนัง Alcantara ทั้งหมดครับ test เสียงแตร เสียงแตรน้องเพราะอยู่นะ การเข้าโค้งคันนี้ พูดได้เต็มปาก เพราะว่าเราไปลองในสนามแบบกดแบบสุดโหดมาแล้ว คือ firm มากครับหนึบแน่นมาก แล้วก็ตัวพวงมาลัย พวงมาลัยเขาหน้าตาก็จะเป็นทรงตัดบนตัดล่าง ฉะนั้นใครที่ขาอวบขาอ้วนอันนี้ไม่ต้องกลัวเลย หน้าตาพวงมาลัย ฟังก์ชันที่มีมาให้จะคล้ายกันกับ Eletre มากๆ ไอตัว Paddle Shift สองอันนี้จะไม่ใช่เกียร์ครับ ฝั่งซ้ายเขียนว่า Regen ถ้าใครไม่ชอบขับแล้วให้ Regen จนหัวขมำก็กดด้านล่างครับ นี่ก็จะมาสามระดับเลย มี หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปิดเลยก็ได้ ถ้าจะเพิ่มก็กดด้านบนครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น Drive Mode Drive Mode เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าจากตัวหน้าจอก็ได้ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้ ให้ดูหน้าจ นิดหนึ่งพอเรากดเข้ามา Drive Mode ปุ๊บ โหมดการขับขี่ครับ จะมี Individual มี Sport มี Tour มี Range แล้วทุกโหมดเนี่ยเขาก็จะมีแสงสีตัวเส้นเนี่ยที่แตกต่างกันไป ถ้าเทียบกับตัวของ e l e t a จะมีโหมดหนึ่งที่หายไปครับ คือ Off Road เพราะว่าคันนี้น้องเป็น GT เนาะเป็นรถเตี้ยๆเป็นรถแรงๆ แต่ว่าไม่สามารถจะลุย Off Road ได้ครับ แล้วก็ในเรื่องของโหมดการขับขี่ เราจะสามารถเลือกโหมดที่เป็นสมมติ sport อย่างนี้เนาะ ทัวร์ จะมีระดับของเขาอะข้างล่างครับ น้องจะหายเร็วมาก เดี๋ยวขออีกทีหนึ่ง ทัวร์เนี่ยจะมีระดับ lowest low standard แล้วก็ high อันนี้จะเป็นความสูงตัวรถครับ เพราะว่าช่วงล่างคันนี้เป็น adaptive สามารถปรับความสูงความต่ำได้นะ อีกอย่างหนึ่งที่ปรับได้นี่กดรูปตัวรถจึ๊บ หมุนดูครับ ตรงนี้ แตะให้ถูกนะ พอแตะปุ๊บจะมีรูปนี้ขึ้นมา เรากดนี้ครับ จะเป็นสปอยเลอร์ เราสามารถที่จะปรับสปอยเลอร์เนี่ยเพื่ออวดได้ด้วย ลองหันดูข้างหลังนะ จะมี พี หนึ่ง นี้ตึ๊บ ก็จะขึ้นมาระดับหนึ่งครับ พี สอง นี่น้องจะสามารถยกได้สองระดับครับ เดี๋ยวลองปิดใหม่นะ
อืม
อันนี้เป็น พี ศูนย์ เลย กด พี หนึ่ง น้องก็จะยกตัวเองขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็ พี สอง กระดกโชว์ตัวขึ้นมาเต็มๆครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องกดเองก็ได้ครับ คือถ้าสมมติว่าเราขับรถอะแล้วความเร็วมันสูงขึ้นมา น้องก็จะกระดกขึ้นมาเองครับ ตามความเหมาะสมเนาะ เหมือนกับตัวของชัตเตอร์ด้านหน้าที่เป็นรูปหกเหลี่ยมรังผึ้ง ตัวนั้นที่เมื่อกี้ถ่ายให้ดูตอนรีวิวภายนอก อันนั้นเขาจะเปิดปิดตามแรงลมอากาศที่เข้ามาครับ หน้าจอครับเป็นจอ สิบห้า นิ้ว แต่ว่าเห็นมุมบนไหม เวลาเขาจะเป็นเวลาจีนนะครับ จะไม่ใช่เวลาจริง จะต่างกัน หนึ่ง ชั่วโมงครับ นี่ สิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง ละ เวลาจริงคือ สิบห้าจุดหนึ่งสอง ครับ ส่วนที่ชอบที่สุดอันหนึ่งของรถคันนี้ EMEYA S คือเบาะครับ เบาะนอกจากจะแบบออกมาสวยมากๆแล้ว หัวปักเป็นรูปโลโก้แล้ว ทุกอย่างคืองานดีงานประณีตมาก ส่วนที่ชอบมากเลยคือคันนี้เป็นเบาะนวด วิธีการเข้าเบาะนวดครับ เราไปที่หน้าจอกดที่ตัวอุณหภูมิปุ๊บ การตั้งแอร์ให้สอนก่อนก็ได้ ให้สอนอีกทีก็ได้ การตั้งแอร์เราสามารถปรับองศาตรงนี้ครับ เพราะว่าที่ตัวของเขาอ่ะจะไม่มีการปรับนะ จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวามาตรงนี้ครับ แล้วก็เรื่องของอุณหภูมิก็ตั้งได้ตรงนี้เหมือนกัน ก่อนจะไปที่เบาะนวด จะบอกว่าเขามีเบาะเย็น นี่ เย็นสุด สาม ขั้น สอง ขั้น หนึ่ง ขั้น เบาะอุ่นทำได้ครับ ทำพร้อมกันก็ได้เนี่ย อุ่นไปด้วยเย็นไปด้วย แต่ปิดไว้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะเสีย ฝั่งคนนั่งก็มีนะครับ ก็จะมีเบาะเย็น เย็นมาก เย็นน้อย เบาะอุ่นก็มีให้ แล้วก็ตรงนี้รูปพวงมาลัย คือพวงมาลัยเนี่ยสามารถตั้งความอุ่นที่ตัวพวงมาลัยได้ด้วย อันนี้คือแบบชอบมาก แล้วก็เราเข้ามาตรงนี้ เขียนว่า massage กดเข้ามาครับ จะมีโหมดในการนวดให้เลือกทั้งหมด ห้า โหมด แล้วก็จะมีตัวอย่างให้ด้วย สมมติเรากดนี่ตัวนี้ เขาจะบอกว่าจะเป็นแบบนี้
Pulse
เป็นตัว
อืม
pulse หรือว่าจะเป็น shoulder เขาจะมีตำแหน่งให้เราครับ ถ้าเราชอบแบบไหนเราเลือกไปเลย เสร็จแล้วเราก็กดเลือก soft standard หรือว่า strong เริ่มครับ start นี่ ผู้โดยสารตรงหน้าก็มีเบาะนวดให้ ก็คือสองคนนั่งหน้าสามารถนวดได้เลย นะ คนหนึ่งชอบหนัก คนหนึ่งชอบเบา ตั้งได้ไม่เหมือนกันครับ ตั้งคนละแบบก็ได้ แล้วจะบอกว่าถ้าเราตั้งเบาะอุ่นกับกดนวดนะ สบายมาก คือเป็นรถที่แรงมาก แต่ว่าไม่ทิ้งความสบายครับ อันนี้ดีชอบ นี่สังเกตดูครับ เบาะเขาจะเคลื่อนที่เนี่ยเขานูนขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดมากเลยนะ แล้วก็ได้มีเสียงฟู่ฟู่ คือชอบการที่ปรับอุณหภูมิได้แล้วก็นวดไปในตัว อันนี้คือแบบ perfect คันนี้ครับ EMEYA S หลังคาที่ได้มาเป็นหลังคาแก้ว เป็นแก้วทั้งบานเลย แต่จะเป็นแก้วขุ่นนะ คือเราไม่สามารถจะปรับใสได้ แล้วก็จะไม่สามารถหาอะไรมาปิดได้ครับ น้องจะยาวตั้งแต่หน้าจนสุดหลังเลย แต่ความขุ่นอันเนี้ยจริงๆ เมื่อวานเป็นวันที่แดดจัดมากๆ ไม่เหมือนวันนี้นะ ถามว่าร้อนหัวไหม ไม่ร้อน แต่เอามือไปอังดูตอนที่ทำ short อะเฮ้ยร้อน คือตัวกระจกอะร้อนแบบร้อนมากต้องเอามือหลบเลย แต่ว่าพอเรานั่งลงมาไอร้อนอะมันไม่ถึงหัวครับ อันนี้คือโอเคนะ แต่ถ้าเกิดขับอย่างวันนี้ไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าวันนี้ฝนแบบค่อนข้างแรงครับ อากาศค่อนข้างจะแบบครึ้มๆทั้งวัน สิ่งที่ชอบคืออันนี้ ความเป็น Alcantara เขามาแบบมาเต็มมาเต็มทั้งแผงเลย แล้วก็นี่เปิดออกมา นี่ดีต่อมือมากๆครับ แล้วก็เปิดมานี้ดูปึ๊บ มีไฟมีไฟข้างในให้ แล้วก็เป็นไฟแบบอ่อนๆ จะไม่รบกวนสายตามากนัก อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือตัวของประตู ประตูคันนี้เป็นประตูดูดเหมือนที่รีวิวเมื่อกี้เนาะ แล้วก็กระจกเป็นกระจกสองชั้นครับ ทั้งสี่บาน ซึ่งนั่นทำให้รถคันนี้เสียงเงียบมาก นี่คือนั่งในรถ แล้วมอเตอร์ไซค์ผ่านไปคือแบบไม่ได้ยินเลย แผงตรงนี้ออกแบบตกแต่งมาดีมาก งานตกแต่งงานเดินด้าย แล้วก็การบุอันนี้ดีครับ ตรงนี้ลำโพงที่บอกเนาะ เคฟสิบห้าตัว ถามว่าเพิ่มได้ไหม เพิ่มได้ครับ ก็เพิ่ม option เพิ่มเงินไป กระจกมองข้างครับ คันนี้มาเป็นกระจกปกติ ซึ่งใน Lotus EMEYA เราสามารถจะเลือกเป็นกระจกดิจิตอลได้ครับ มันจะเป็นก้านออกไปแล้วเป็นกล้อง จะส่งภาพเข้ามาตรงนี้จะเป็นจอเล็กๆตรงนี้ครับ ถามว่าชอบไหนมากกว่า ชอบอันนี้ มันดูง่ายกว่าครับ ดูเข้าใจกว่า แต่ตัวของกระจกดิจิตอลจะดีในแง่ที่ว่าถ้าวันที่ฝนตกหนักๆ กระจกนี้มองไม่รู้เรื่อง ตัวจอจะเข้ามาตรงนี้ภาพจะชัดครับ แต่ว่าการปรับกระจกของ EMEYA หรือ e l e t a จะแตกต่างนิดนึง เราต้องกดตรงนี้ครับ ข้างล่างหนึ่งครั้ง แล้วดูจอเล็กนะ ปึ๊บ จะขึ้นมาครับ left mirror กดอีกครั้งหนึ่ง right mirror เลือกเอาว่าจะเอา left หรือว่า right แล้วก็มาปรับตรงนี้ ซ้ายขวาบนล่าง ถึงจะปรับตัวกระจกนั้นๆได้ครับ มือเปิดประตูครับ จะไม่มีตัวสลักนะ จะกดตรงนี้ครับ เป็นไฟฟ้าออกไปได้ แต่ถ้ามันมีความรวนเกิดอะไรขึ้นนี่ เขาจะมีสลักข้างล่างอันหนึ่ง อันนี้ไว้ฉุกเฉินครับ เปิดประตูได้ อีกจุดหนึ่งที่ชอบครับ ที่เก็บของของเขา นี่ ลึกลงมาอย่างนี้ เขาจะมีที่เก็บอยู่ข้างล่างนี้ เก็บของได้หลายอย่างนะ โอ้ย แล้วเขาบุเป็นนุ่มๆมาด้วย อันนี้คือชอบเลย อีกอย่างที่เท่เลยคือนี่ belt ครับ belt จะเป็นสีดำ สีเขียว แล้วก็สีเหลือง มีความเป็นแบบโลตัสมากๆ อ่ะ เรากลับมาที่หน้าจออีกทีหนึ่ง หน้าจอที่เป็นโหมดตัวรถ เราแตะหน้าจออย่างเงี้ย จะสามารถล็อกรถได้ อันเนี้ยโอเคเคลียร์ อันนี้เป็นปุ่มสปอยเลอร์ ข้อควรระวังมากๆเลย คือจะมีปุ่มที่ใกล้กันสองอัน อันนี้เป็นสปอยเลอร์ครับ อันนี้คือฝาท้าย ถ้ารถเราวิ่งอยู่แล้วเผลอไปกดตรงตัวฝาท้าย เขาจะขึ้นมาครับว่าฝาท้ายไม่เปิดทำงานไม่ได้ แต่ถ้าเราหยุดรถอยู่กับที่ต่อให้ไม่เข้าเกียร์ P เป็นแค่เกียร์ D แบบเนี้ยแล้วรถมันอยู่กับที่ เราไปกดโดนปุ่มฝาท้าย ฝาท้ายมันเปิดครับอันนี้ต้องระวัง จอเนี้ยกดเข้าไป อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าเรื่องของตัวรถ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ สอง จะเป็นเรื่อง light ก็คือการตั้งแสงสีต่างๆในตัวรถได้ครับ Drive Mode อันเมื่อกี้ที่ลองให้ดูเนาะ อันนี้จะมี Safety ใครที่อยากจะปิดตัวของ Lane Keeping เราสามารถเข้าที่ Safety ก่อนครับ แล้วก็มากด Off ตรงนี้ เขาจะถามอีกทีหนึ่งว่าจะปิดใช่ไหมแน่ใจนะ กดปิดไปครับ แต่ตรงนี้จะบอกว่าคุณต้องมาตั้งทุกครั้งนะ คือถ้าเราขึ้นรถใหม่ออกรถใหม่ปุ๊บ เราก็ต้องกลับมาตั้งค่านี้ เพราะว่าเขาจะอยู่ที่ตัว alarm แล้วก็เตือนเราเสมอทุกอย่างเลย ตรงนี้ เปิดปิดในเรื่องของ Safety Sound ครับ ตั้งค่าตรงนี้ได้ ลำโพงเป็นลำโพงเคฟก็มาแบบเต็มที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็ Display ครับ สิ่งที่แตกต่างกับตัวของ Eletre คือ Display ตรงนี้ ในเวอร์ชันนี้ของตัว EMEYA เราสามารถจะเข้ามาตั้งตัวนี้ได้ครับ จะมี Auto Adjustment ซึ่งในตัวของ Eletre ไม่มี ถ้าเราเปิดอย่างนี้ มันก็จะปรับความสว่างความมืดของจอแบบ auto ให้เรา แต่ว่าอยากให้มันสว่างตลอดเวลาเราก็กดปิดอันนี้ไว้ครับ แผงกลางเนี่ยครับที่บอกเมื่อกี้เป็น carbon pack อันนี้คือมากับตัวของรถเลยนะ ไม่ต้องสั่ง config ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มครับ สวยมาก ตรงกลางครับ เป็นที่อยู่ของการควบคุมอุณหภูมิแอร์ ก็คืออันนี้ฝั่งซ้าย อันนี้ฝั่งขวา สามารถปรับขึ้นลงได้ แล้วก็ล็อกประตูรถครับ ปลดล็อก อันนี้ก็คือเรื่องของการตั้งค่าแอร์ ตรงกลางนี่คืออะไร มันคือเก๊ะของคนนั่งทางซ้ายครับ แต่กดลงมาครับ เปิดได้อย่างเดียวนะ แบบนี้ ถ้าจะปิดกดไม่ได้ เราต้องเอามือเอี้ยวไปเปิด เอี้ยวไปปิดเอง หัวเกียร์ครับ มาแบบเตี้ยๆ สวยๆ แบบนี้เลย แล้วก็ง่ายๆครับ เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D Auto Brake Hold มีมาให้ในตัว แล้วก็ตัว park ครับ คันนี้จะไม่มีปุ่ม Start Stop นะ เราขึ้นรถมาปุ๊บ เราก็เข้าเกียร์ แล้วก็ออกรถได้เลย จะออกจากรถครับ เราก็แค่กด park เข้าเกียร์ P ไป แล้วก็เอาตัวกุญแจครับ ตัวเนี้ยออกจากตัวรถเลย แล้วก็ไปกดล็อกข้างนอกปุ๊บ ทุกอย่างจะตัดออกไปครับ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นปุ่ม Tiktok อันนี้ฟังเสียง น่ารักมาก แล้วก็เหมือนที่บอกทุกครั้งครับ ลองรถมี TikTok นะ ฝากกดติดตามลองรถที่ TikTok เลยครับ ขอบคุณครับ หน้าจอจะบอก status ครับ ตอนนี้เหลือแบต แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ระยะทางวิ่งได้อีก สามร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโล อันนี้จะบอกว่าเราเอารถมาตอนที่แบตมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เราวิ่งมาทั้งหมดกี่กิโล เดี๋ยวเช็คดูก่อน สามสิบห้าจุดเจ็ด กิโลครับ ใช้กำลังไฟทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ ร้อย กิโลนะ ก็ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์แรกครับ วิ่งไป สามสิบห้าจุดเจ็ด กิโล ก็จะบอกว่าคันนี้เป็นรถไฟฟ้าแนว performance ครับ ไม่ใช่แนวประหยัด แต่ข้อดีก็คือว่า EMEYA Eletre เป็นรถไฟฟ้ารถ อี วี ที่ชาร์จแบตได้เร็วมาก จะพูดถึงตัว Head Up Display คันนี้ครับ ข้อมูลคือละเอียดมาก แต่ต้องยืมกล้องก่อนดูซิว่าจะมองแล้วเป็นยังไง เห็นไหม นี่ ไม่เห็น มันจะมองไม่เห็น แต่ว่าตัวเราอะตัวคน นั่งขับเนี่ยมันจะเห็นชัดครับ จะมีทั้งตัวข้อมูลของพวงมาลัย มีตัวไม่ใช่พวงมาลัย มันจะมีข้อมูลของตัวรูปพวงมาลัย หมายถึงว่ามันเป็นตัว lane keeping มันมีป้ายบอกความเร็วว่าตรงนี้ขับได้ไม่เกิน สามสิบ มันจะมีความเร็วที่เราหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กิโลเมตรชั่วโมง แล้วก็จะมีรูปรถตึ๊ดๆๆเต็มไปหมดเลยครับ ก็จะเหมือนกับตัวอันนี้เนาะ ที่อยู่หน้าจอเนี้ย เนี่ยไอ้เจ้าเนี้ยไอ้เจ้าเนี้ยเจ้าตัวเดิมเนี่ย แล้ว เนี่ยมันก็ไม่ไม่เต็มจอเห็นปะคือเราปรับมันเล่นได้อะมีมอไซค์วิ่งผ่านมา ข้อควรระวังของรถคันนี้คืออะไร คันนี้เป็น sport GT สี่ ประตู ดูจากด้านหน้าอย่างเดียวอะเหมือนเป็นรถแบบคันเล็กๆ เป็นรถ sport คันแบบไม่ใหญ่ใช่ไหม จริงๆน้องยาว ห้าจุดหนึ่ง เมตร ห้าจุดหนึ่ง กว่าๆด้วย แล้วหน้ากว้างไม่รวมกระจกนะ คือ สอง เมตร พอลงกระจกซ้ายขวาเนี่ยมันก็ สอง เมตรกว่าๆ ฉะนั้นถ้าเราเข้าห้างแล้วไปจอดที่จอด supercar อันนั้นไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าถ้าเราไปจอดข้างนอกเป็นช่องจอดปกติอะระวังนิดนึงเพราะว่าหัวน้องอะเกินแน่นอนครับ แล้วก็อีกอย่างที่ต้องระวังก็คือเรื่องของความเตี้ย ความเตี้ยของเขาอะคือคันนี้ถ้าเกิดว่าเราปรับโหมดการขับขี่แล้วไปเข้า drive mode ที่เราปรับเป็นตัว lowest จะบอกว่าต้องระวังนิดนึง ถ้าเราเลี้ยวหรือว่าจะเข้าจอดอะไรเนี่ย อันเนี้ยมันจะครูดง่ายครับ ได้ยินเสียงไหม เสียงที่ปรับคลืดๆอยู่อ่ะ
อืม
อันเนี้ยคือการปรับความสูงต่ำของตัวรถครับ เมื่อกี้เราปรับมาที่ low เนาะ ตอนนี้ปรับกลับไปที่ high ครับ ลองเข้า P แล้วก็กลับปรับไปที่ high เวลาปรับขึ้นอ่ะ เขาใช้เวลามากกว่าปรับลงค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตัว status เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าตอนนี้ล้อเป็นยังไง อ่ะเรากด lowest ดู น้องก็จะลงปึ๊บปึ๊บ คือรู้สึกเลย
อืม
แล้วรูปในจอเนี่ยก็จะเห็นชัดครับว่าล้อเนี่ยตอนนี้ติดซุ้มล้อเลย
ยินดีต้อนรับค่ะ
มาดูกันว่ามา เอ็ม Quartier ได้จอดที่ supercar ไหม ดูสิ ให้ไม้อ่านนะเตรียมให้แล้ว พอเปียกน้ำเมื่อกี้แล้วพอเข้าที่มืด กล้องจะเบลอๆหน่อยอะ โอเค
อันนี้น่าเกินหรือเปล่า
อันนี้น่าจะเกินเกินนิดหนึ่งที่จอด supercar ที่
สั้นนะ
นี่ค่อนข้างสั้นครับ อันนี้คือที่ M Quartier อันนี้คือหัวเกิน ท้ายเราชิดกับคันข้างหลังชิดแบบแตะเลยอะเดี๋ยวมาดูกล้องตอนกลางคืน ว่าเป็นยังไงประมาณไหน นี่ ตรงนี้ครับ อันนี้ก็มีเม็ดฝนมีอะไรก็สว่างสว่างอยู่แต่ว่าจะดูแล้วแบบเบลอๆหน่อยเพราะว่า น้องมีละอองฝนมาเคลือบกล้องเนาะ แต่ว่าตัวของ สามหกศูนย์ มองจากข้างบนก็คือชัดดีครับ แล้วก็ให้ดูอันนี้ เป็นข้อมูลการขับขี่การใช้งานอ่ะให้ถ่ายแช่เลยใครอยากดูว่าเส้นกราฟมีการใช้งานอะไรยังไงก็ดูตามนี้เลยครับ ใครเป็นสายข้อมูลจัดๆเนาะ นี่เปิดประตูออกมาจะเจอสิ่งนี้ Lotus หนึ่งเก้าสี่แปด มาดูที่หน้าตอนหลังกันครับ ข้างหลังจะบอกว่ากว้างกว้างมากๆด้วยคันนี้ยาว ห้า เมตรหนึ่งกว่าๆสบายอยู่แล้วแล้วนี่ เข็มขัดครับ ทั้ง ห้า เส้นจะมาเป็นสีดำเขียวเหลือง แล้วก็คันนี้เข็มขัดมาทั้ง ห้า ที่นั่ง แล้วก็ ISOFIX มีมาพร้อมๆครับ ตรงกลางที่เท้าแขนของเขาคือมาแบบใหญ่แบบใหญ่มากๆอ่ะแล้วก็นี่ความบุนุ่มของเขาวัสดุคือเนียนมือมากครับ แล้วก็ที่เสียบถ้วยน้ำมีมาให้ สอง ช่อง เป็นแบบขาเก้าอี้นะ กดลงมาเขาก็จะห้อยลงมาอย่างนี้ครับปุ๊บเก็บกลับเข้าไปเฮ้ยวัสดุ texture คือแบบดีดีจริงๆอันนี้ เรื่องของเบาะนั่งทั้ง สี่ ที่นั่งรวมถึงตรงกลางด้วยพูดแค่ สี่ ก่อน เพราะว่าเขาจะมาเป็นทรงที่แบบสวยๆอย่างเงี้ย มันโอบกระชับรับกับตัวของแผ่นหลังได้ดีครับ แล้วก็มีความ Alcantara กับตัวของหนังที่ระบายอากาศเป็นรูเนี่ยแบบเยอะมากๆ ฉะนั้นการนั่งคือสบายครับสบายมากเลย อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือเรื่องของการตกแต่งอันนี้ การบุนุ่มเป็นความ Alcantara มาอย่างเงี้ย มันไล่มาจนสุดที่เสา C นุ่มมือดีครับ สมมุติถ้าหัวต้องไปโดนจริง เออดี มันไม่ได้แบบรู้สึกแบบกระแทกอะไรอย่างงี้นะ มือจับการตัดเย็บมาคือแบบดีครับ แผงประตูด้านข้างทำมาแบบเนียบมาก บุหนังกลับมาแล้วก็ลำโพงเคฟที่บอกคันนี้มี สิบห้า ตัว การตกแต่งข้างหลังคือแพ็คคาร์บอนยังคงตามมาครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้า ทั้งคนนั่งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาช่วยเปิดของอีกคนได้ คือคนนั่งฝั่งซ้ายอ่ะจะมี สอง ปุ่ม คือเปิดซ้ายกับเปิดขวา คนนั่งขวาก็มีเปิดขวาเปิดซ้าย แต่ลองกดดูก่อนปึ๊บ กระจกที่ชอบคือเป็น สอง ชั้นครับ แต่ที่ไม่ชอบคือเนี่ยเขาเปิดมาได้แค่นี้มันมันครึ่งเดียว มันไม่ได้บอกว่าลงไปสุดนะ แล้วก็เรื่องของตรงนี้ความดำเงาสวยครับ แต่ว่าก็ระวังเลอะมือนิดนึง คนนั่งหลังสบายมาก เพราะว่าจะมีแอร์หลังมาให้ แล้วก็จะมีจอ control ตรงนี้ครับ เราสามารถจะควบคุมจอตรงนี้ทั้งเรื่องของที่นั่ง แล้วก็เรื่องของเสียง รวมไปถึงอุณหภูมิ ซ้ายกับขวาแยกกันครับ อีกอย่างหนึ่ง อันนี้คือจุดเด่นเลยของ EMEYA ตัว S นี่เบาะเห็นไหม เขาปรับขึ้นลงได้ คือจะสามารถเอนหรือว่าตั้งชันอย่างเงี้ยได้ ถ้าเราจะเดินทางไกลๆแล้วแบบอยากจะนั่งมองอะไรที่แบบว่าเต็มๆตาก็ตั้งชันๆครับ แต่ถ้าอยาก relax อยากจะงีบก็เอนกลับลงมาอย่างนี้ เป็นไฟฟ้าครับ อีกอย่างหนึ่งเรื่องของแอร์เมื่อกี้ คือตรงกลางอาจจะเป็นช่องแอร์ขนาดใหญ่ ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แล้วก็เสา B ตรงเนี้ยตรง B pillar เนี่ยจะมีช่องแอร์เป็นแนวตั้งครับ สิ่งที่ชอบในรถคันนี้คือมีเยอะมาก เรื่องของความสะดวกสบาย เบาะนวด แล้วก็งานดีไซน์ภายนอกคือสวย พละกำลังคือแรงจริง แต่สิ่งที่ไม่ชอบเลยคือ เรื่องของการปรับแอร์ คือทั้งแอร์คนหน้าแล้วก็แอร์คนหลังอ่ะ ถ้าจะปรับทิศทางแอร์ต้องเข้าที่หน้าจอครับ แล้วก็กดเอานิ้วเลื่อนไปเลื่อนมา บางครั้งมันไม่สะดวกอ่ะ คือรถมันขับถนนเมืองไทยมันเป็นหลุมเป็นบ่อใช่ไหม มันก็กระแทกครับ จิ้มก็ปิ้นไปปิ้นมา แต่ว่าถ้าเสา B คนนั่งหลังเราสามารถปรับมืออันเนี้ยได้ง่ายสะดวกครับ เจอตรงเนี้ยคือชอบ อีกอย่างที่ชอบครับ คือด้านหลังแผงอันนี้มาเป็นแบบ hard นะ เนี่ยแข็งๆ แล้วก็งานตกแต่งเป็นแนวแบบเป็นลายคาร์บอนอย่างเงี้ยมาสวยมากครับ ยังมีความหรูหราปนความ sport อยู่ ก็วันนี้ขอบคุณ Lotus Thailand สำหรับเจ้า Lotus EMEYA คันนี้นะ แล้วก็ขอบคุณขนมไหว้พระจันทร์ที่ส่งมาให้ด้วยไปแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave.